ไม่ธรรมดาเว้ย เดี๋ยวหมอไปดูสักหน่อยแล้วกัน
เออเดี๋ยวผมจะไป test ว่าเดิมๆก่อนที่เราจะแต่งนะครับ นี่คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะ ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย ขอ test G ก่อนละกันว่ามันจะวิ่งได้กี่ G
นะโอ้แรงจัดอ่ะ โอ้ไหลไหล โอ้นั่งขับนั้นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย เดี๋ยวหมอไปดูสักหน่อยแล้วกัน
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะก็พบกับผม Darkeyes Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาที่เจ้า Forza ที่เราจัดมานะ ตัวนี้เป็นตัว สามร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน นี่ อันนี้ขี่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เออเดี๋ยวผมจะไป test ว่าเดิมๆก่อนที่เราจะแต่งนะครับ นี่คือเดิมๆจากศูนย์เลยนะ ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลย เป็นไง เออทุกคนว่าสวยไหมทรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นรถครอบครัวนะ เออเห็น เอฟ ซี บอกใช่ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปแต่งวันนี้นะผมขอ test G ก่อนละกันว่ามันจะวิ่งได้กี่ G หน้าก็ยังไม่โหลดนะทุกคน ทรงแบบสูงจัดอะเออรถมันดูใหญ่ๆนะ อันนี้ขาผมไม่ถึงนะ ผมสูงประมาณร้อยหกหกนี่แหละ ขาไม่ถึงได้ขยิงเอา เอ้าคนโทรมา แป๊บหนึ่ง G มือถือก็วัดไหม เผื่อไว้เนาะ เผื่อแบบเออโทรศัพท์ไม่ติด เอ้ยเผื่อแบบกล้องไม่ติด แล้วก็เปิดจับไปเลย ทำไมไหม โอเค เริ่มสุดๆแล้วไปทุกคน ไป test เจ้า Forza กัน Forza สามร้อยห้าสิบจะวิ่งได้กี่ G นะ เดิมๆจากศูนย์ ตอนนี้วิ่งไปประมาณจะห้าร้อยโลแล้วนะ เนี่ย ตอนนี้ประมาณสิบโมง โอเค ถือว่าขี่ดีไหม ผมว่าดีนะเนี่ย ดูดิ ถือว่ารอบดูรอบ อันนี้คือเดิมๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไป test ทางเลยที่เรา test รถบ่อยๆเนาะ ใช่ มาดูกันว่า หน้าไมล์มันจะได้กี่ G เอ้ย หน้าไมล์มันจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ G จะได้เท่าไหร่ แล้วก็ G มือถือด้วย จัดไป สาม G ทุกคน ชิวก็ไม่ได้เอาขึ้นนะ เอาลง นะ โอเค
อันนี้คือนั่งขับคือแบบลมตีข้างๆมากเลย ถ้าชิวขึ้นจะเงียบนะ เนี่ยประมาณนี้เงียบแต่ว่ามันจะต้านลมเพิ่มเลยทุกคน เดี๋ยวอะไรผมก็สั่งมาแล้วนะบางชิ้นก็มันห้าชิ้นแล้วแหละใช่เดี๋ยวจะแต่งเรื่อยๆแล้วกันเนาะ วันนี้ผมว่าจะไป จัดทรงโหลดหน้าหน่อย แล้วก็ใส่ท่อประมาณเนี้ย ใช้ถ้ามีโช้คหลังก็จะเอาแก๊สซี่ประมาณเนี้ยใช่ประมาณสี่ร้อยหน้ามันสองนิ้วมั้งที่แบบกำลังหล่อๆเนาะ โอ้อันตรายมากน้องหมา โอ้โหน้องหมาด้วย <laughs> หมาไม่ค่อยมองทางทุกคนก็ระมัดระวังนะเพนหมาก็แนะนำให้อย่าไปเสี่ยงแล้วกัน ตัดหน้ามาไม่คุ้มนะเออ โอเคเดี๋ยวใกล้ถึงเส้นที่เราจะเห็นรถแล้ว ทีแรกผมว่าจะรอ พี ซี เอ็กซ์ นะแต่ว่า มันออกมาสามปีแล้วไหมเอออันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนโฉมมาปีแรกผมก็น่าจะได้อยู่น่าจะใหม่อยู่แต่ว่าถ้ารอ พี ซี เอ็กซ์ มันน่าจะ ผลิตโฉมนั้นมาสามปีแล้วมันก็น่าจะปีที่สี่มันน่าจะเปลี่ยนโฉมอะต้องปีหน้า พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่หรือเปล่า อันนี้น่าจะน่าน่าจะนะเป็นการคาดคะเนของเรา โอเค เส้นเทรถก็ข้างหน้านี่แหละ ก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะเพราะว่ามันใช้ความเร็วเนาะเออต้องดูแบบ ปลอดหมู่บ้านด้วย มันอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น ขอเหน็บในก่อนเพราะว่า ตรงท้องมันมักเออมันชอบปุ่งอ่ะแบบขี่แล้ว ลมมันเข้าท้องนะทุกคนมันจะแบบทำให้ท้องป่องมาเนี่ยเออขี่ไม่ค่อยเท่เลย เพราะลมมันต้านตรงเนี้ยมันหลังสุญญากาศหรือเปล่า <laughs> โอเคถือว่ารอบก็ดีอยู่นะเดี๋ยวจะไปใส่พวกชามอะไรไล่ไล่เล่นดูเนาะใครแบบเล่นนี้ก็แนะนำด้วย Forza โอเค เอาจากตรงนี้แหละ เอาชิวลงละ เดี๋ยวเริ่มจากศูนย์เนาะแบบนั่งออกตัวเลยมาดูรอบมันจะจัดหรือเปล่า G GoPro ขึ้นหรือเปล่านะ ได้อยู่มั้ง โอเค เริ่มจากหลักกิโลนี่นะครับไม่รู้หรอกว่าวิ่งกิโลจะหมอบไปเรื่อยๆเออเอาเป็นกิโลแล้วกันเนาะมาดูว่าโลหนึ่งจะได้หน้าไมล์เท่าไหร่รอบจะมาเร็วหรือเปล่า ถ้าเทียบกับเอ่อ X-Max เนาะ ทีแรกผมชอบ X-Max นะเออไปดีกว่า ไปแล้วจ้า โอ้เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะแปดสิบแล้ว ร้อย ดูหน้าไมล์ดีกว่าเนาะ ร้อยยี่ ร้อยยี่แล้ว ร้อยสาม ไปแล้วจ้าร้อยสี่ เฮ้ยเรื่อยๆว่ะเรื่อยๆนิ่งมาก ร้อยสี่ลงเนินนิดหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นเนินต่อเนื่อง โอ้ร้อยห้าว่ะร้อยห้าว่ะ โอ้ยเอาจัดเอ้ยเอ้ยโอ้ ร้อยห้าอันนี้ขึ้นเนินอยู่ โอ้ขึ้นเนินเออไปแล้ว ลงเนินอีกแล้ว ผมตีไว้ประมาณร้อยเกือบร้อยห้านี่แหละ อันนี้มันลงเนินนะ อ่ะ ร้อยห้านะครับเดิมๆผมตีไว้ประมาณนี้แหละโอ้ยไปแล้วหกอันนี้ลงเนิน โอ้ยาวยาว วิ่งประมาณเกือบสามโลได้อะเออ แต่ว่าไม่รู้นะว่าตอนมัน สองโลแรกมันเท่าไหร่นะไม่ได้ดู โอ้ ประมาณนี้แหละทุกคน คือบอกกันเลยว่าน้ำมัน เหมือนเท่ากระบะเออลิตรละสองบาทอะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ทุกคนว่าเป็นไงแรงไหมผมว่าผมว่ามันได้อยู่นะแต่ว่า X Max เดิมๆก็เท่าไหร่ทุกคนว่า อันนี้ผมไปดูมันก็ไม่รู้อ่ะมัน ต้นมันได้แต่ท้ายนี่ Forza สวนนะถ้าเดิมๆไม่รู้นะเดิมๆหรือแต่งนะอันนี้ก็ไปดูจากช่องอื่นมาเนาะศึกษามา คันไหนปัญหาน้อยผมก็ซื้อคันนั้นแหละใช่คันนี้ อาจจะมันคลาสสามร้อยห้าสิบเนาะจะไปสู้กับ X-Max สามร้อยมันก็แบบ ไม่สูสีเออแต่ว่าถ้าอัพลูกเข้าซีซีเท่ากันก็น่าชนกันได้นะ โอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมไปพาทุกคนไปดูเว็บร้อยดีกว่านะเพราะว่าร้านช่างโจเปิดแล้วเออหลังจากที่ปิดไป ครึ่งเดือนหรือเปล่า <laughs> พอดีได้มา test รถก็เลยไปดูหน่อยแล้วกันนะเจ้าเว็บร้อยสี่วาล์วถึงไหนแล้วคือล่าสุดผมสั่งมือคาร์ดโซนิกแล้วก็อะไรว่า แล้วก็ เออเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันเนาะเออ อ๋อแล้วก็แฮนด์คันเร่งคันเร่ง คันเร่ง ไอ เอ็กซ์ แซด ใส่เจ้าเว็บร้อยคาร์โบสี่วาล์ว ห้าเจ็ดสี่วาล์ว โอเค ไม่ได้คิดว่าจะมาแน่ๆ <laughs> พอดีได้ test รถแล้วก็มาหน่อย โอ้ขี่สนุกนะผมว่าเดิมๆ โคตรสูงอ่ะ โอ้ยเซ็ก เปิดร้านยังเนาะ เปิดละ
เย็ดวัยรุ่นชงเชงอุ้ยดูอะไรครับเนี่ย ท่อสูตรไหนครับเนี่ยท่ออ้วน ท่อสร้างหรือเปล่านี่ เย็ดเคมีเลกูเลตด้วย เย็ด วัยรุ่นทรงเชง อันนี้รถแถวบ้านนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง นู่นเรียบร้อยเราอยู่นู่นเดี๋ยวรอช่างโจมาก่อน อ่ารีวิวคันนี้ก่อน คันนี้ก็จะเป็นอาร์มเดิมนะครับสเต็ปแวนก็จะเป็นทรงแวนได้กึ่งเชงแต่ไม่อาร์มอาร์มไม่ไม่ อะไรก็กันตกยังมี แล้วก็ดูเรือนเรือนยี่สิบแปดน่าจะเป็นห้าสาม ห้าสามนะครับคันนี้ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าทีเด็ดก็น่าจะเป็นท่อนะครับ <laughs> แป๊บล้วน โอ้ น่าจะโคตรลั่นเลยแหละคันนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Forza สามร้อยห้าสิบ วิ่งประมาณ ร้อยห้าได้ ห้าไหลๆดูดตูดก็ร้อยห้านะครับ แต่เมื่อกี้มันลงนวลมาเลยแบบเลยไปร้อยห้าหน่อย ถือว่าเครื่องก็ วูดๆเลยนะ ร้อน <laughs> โอเค วันนี้ผมคลิปต่อไปผมอาจจะแบบไปโหลดหน้าแล้วก็ใส่ท่อเนาะ แล้วก็เบาะแล้วก็ชิวอะไรเนาะ หายแล้วครับ ป๋าปิดไป ครึ่งเดือนไว้
เออสุดแล้ว นอนโรงพยาบาลหกมื้อเนาะ ยาวต่ออีกเลย
ใส่ละ มันทดสอบไป
ครบแล้ว
ของ
แต่ว่านิ่มอยู่
เออ แป๊บๆเลย มาตรฐาน เออ ใส่ของแท้จบนะ มาเทสจีมันก็เลยเลยมาเบิ่ง
อืม
เจ้าจะจูนเมื่อใดนี่
อืมบรรยากาศไปแล้ว
อ๋อ มันต้องเบิ่งอากาศนั่นเนาะ
แล้วจริงๆมันก็ไล่ได้เลยแล้วแต่ว่า ยังบ่พร้อมปานใดช่วงนี้
อืม
ขอดังๆมาใส่แล้ว
โอ้ทอใบละสองหมื่นสามพุ่นนะ
พ่อมันนะ
เออ เอฟ ซี กำลังจะไปใส่มื้อนี้แหละ จองไว้ละ
โคตรดังเลย
<laughs>
อันนี้คือตอนนั่งขับนะว่าจะไม่ถ่ายแล้วนั่งขับก็ยังไม่จำไม่นะเนี่ย โอ้นั่งขับก็ร้อยสี่แล้วทุกคน โอ้แรงจัดอ่ะ โอ้ไหลไหล โอ้นั่งขับนั้นเนี่ย โอ้ร้อยห้าว่ะร้อยห้าว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย เดี๋ยวหมอไปดูสักหน่อยแล้วกัน โอ้ โอ้โอ้ร้อยห้านิ่งๆเลย อันนี้คือสุดแล้วนะคือทางเรียบแล้ว ขึ้นไหมไม่เพิ่มนะ เอาเท่านี้แหละว่ามันเข้าหมู่บ้านแล้ว โอเค รู้เรื่อง ร้อยห้าเอเป๊ะ ไม่ขาดไม่เกิน แต่ว่าเสื้อเปิดเดี๋ยวสาวเองเก็บไว้ก่อน โอเค ไปแล้ว